ครับ วันนี้มาดูเหรียญย่าโมปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ เป็นเหรียญข้าวหลามตัด สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบ เนื้อกระไหล่ทองนะครับ นี่ วันนี้ก็พามาส่องกัน สังเกตดูนะครับ จะมีความคมชัด ความคมชัดขององค์ย่าโมนะครับ แล้วก็มีเสาบัวสี่เสาเนี่ย พื้นเหรียญเนี่ยจะมี เขาเรียกว่ามีเส้นขนแมวอยู่เต็มพื้นเหรียญนะครับ ครับ ครับ เราก็จะมาดูตำหนิกันนะครับ ตำหนิของเหรียญรุ่นนี้ก็คือจะมีเส้นแตกตรงสอเสือนะครับ ขึ้นไป แล้วก็จะมีติ่งแหลมๆอยู่ที่เสาบัวต้นที่สามนะครับ เนี่ยสังเกตง่ายๆครับ ครับ ส่วนตำหนิข้างหลังนะครับ ก็จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงยันข้างบนนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือ ส่วนพื้นเหรียญเนี่ยก็จะมีเป็นเส้นแตก เป็นเส้นขนแมวอยู่เต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ ครับ แล้วถ้าเกิดสังเกตหูเหรียญดีๆเนี่ย ถ้าส่องเข้าไปเนี่ย หูเหรียญจะปิ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ลองพลิกส่องดีๆเนี่ย เส้นขนแมวจะเต็มพื้นเหรียญเลยครับ ข้างหลังจะเส้นขนแมวเนี่ยจะคมชัดเลยแหละครับ ครับ สังเกตดูง่ายๆครับ ส่วนประวัติของเหรียญย่าโมปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ก็ปลุกเสกพิธีใหญ่ที่วัดสุทธจินดา ก็ถือนะว่าเป็นเหรียญย่าโมรุ่นที่สองนะครับ ซึ่งรุ่นแรกก็สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ย ก็พุทธคุณก็ไม่น้อยหน้านะครับ เพราะมีพระสายพระกรรมฐานสมัยยุค สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยมาปลุกเสกหลายท่านนะครับ อาทิเช่นหลวงปู่ฝั้นนะครับ หลวงพ่อพุธ หลวงพ่อจวน หลวงปู่ดูลนะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้เหรียญหนึ่งนะครับ ราคายังจับต้องได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ใช้พุทธคุณได้สบายๆเลยครับผม เป็นเหรียญที่น่าเก็บ น่าแนะนำ น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ของจังหวัดนครราชสีมาครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปส่องดูเหรียญกันต่อนะครับ